โอเคนะครับ ทุกคน อันนี้จะทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ จะให้ทุกคนดูนะ อันนี้นายมาอยู่หลังเตานะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะครับ ว่าเด็กเตาเรามีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างนะ มาดูครับทุกคน ความลำบากนะของเด็กเตานะครับ ทุกคน แทบจะไม่มีเวลากินข้าวเลยนะ นี่ครับ อาหารก็อาหารอะไรครับ อาหารเหลือจากลูกค้านะครับ มีซี้นแล้วก็ผักนะ ซี้นแล้วก็ผัก อันนี้นะ ไม่ใช่ว่ากิน ไม่ใช่ว่าจะกินนั่งที่ร้านหรือว่าอะไรนะคะ ริมทางนะครับทุกคนนะ จะให้ดูนะ ริมทางนะเนี่ย ริมทางของร้านนะ อันนี้ก็เป็นหลังเตานะ นี่ครับ ริมทางเลยครับ นี่ครับ มันไม่ใช่ว่าแบบว่าง่ายๆนะ อันนี้มันความลำบากนะครับ ทุกคนนะ อยากให้ทุกคนรู้เลยดูนะครับ อยากให้ทุกคนดูแล้วก็รู้นะ ว่าเด็กเตามันไม่ได้ง่ายเหมือนทุกคนคิดนะ ลำบากก็ลำบากแหละครับ เวลาจะกินข้าวแทบจะไม่มีนะ ก็เหมือนนี่ครับ พี่อ่างนะครับ อ่างสุดหล่อของเรานะครับ นี่ครับ นั่งกินแบบว่าติดดินเลยนะครับ ความลำบากก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนดูแล้วก็รู้นะครับ นายก็จะหยุดคลิปหรือว่าจบคลิปเท่านี้นะครับ ไปทำงานต่อก่อนนะครับ